โอเค สวัสดีครับ Touring ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานหล่อๆ เท่ๆ ไปอีกหนึ่งลำ นี่เลย เรียกว่าสายคลาสสิก สายเวสป้า ถ้าเห็นเจ้ามอเตอร์ไซคันนี้แล้วจะต้องเหลียวหลังกลับมามองอีกรอบหนึ่งนะครับ GTV 300 ใหม่ล่าสุด ไฟหน้าของเขาอันนี้ไม่ใช่รถ Modify ดัดแปลงนะ มาอย่างนี้เลย นี่ GTV 300 ไฟหน้าอยู่ที่บังโคลนมีปัญหาอะไรไหม นี่เลยฮะ ตัดลายหาสีเทาเข้ม ตัดลายส้ม เท่ๆแบบนี้ รับมาจากศูนย์ก็ ต้องแต่งเลยให้เป็นภาพจำ นะครับ นี่ ให้เป็นภาพจำแบบนี้เลย U-box เขามีมาให้นะครับ แต่ไม่มีทางพอแน่นอนสำหรับคนที่ต้องใช้งานเดินทางแล้วก็ท่องเที่ยว และอีกอย่างหนึ่งประเด็นหนึ่งก็คือต้องมันต้องดูเป็นรถแต่งหน่อยหนึ่งนี่เลยอ่ะสำหรับตัว GTV 300 คันนี้นะครับ ชุดแร็คท้าย ชุดแร็คท้ายนะครับ เป็นงานของ GIVI ITALY นะครับ ตรงรุ่น rack ท้ายชุดนี้สามารถใส่ตั้งแต่ GTS 150 GTS 300 และก็ GTV 300 ตัวนี้แหละนะครับ ใช้บล็อกเดียวกัน นี่ฮะ สี powder coat ทำมาจากโรงงานมาตรฐานเลยนะครับ ยึดจุดเดียวกันกับตัวกันตกเดิม ต้องถอดกันตกเดิมขึ้นนะ แล้วก็วางนะครับ อีกส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือชุด เรียกว่าโลโก้ครอบด้านหลังเนี่ยที่อยู่กับกันตกแหละต้องถอดออกนะครับ เพื่อใส่ตัวนี้เข้าไปแทน นี่ฮะ ติดตั้ง rack ท้าย GIVI ITALY แล้วเนี่ยนะครับถาดล็อกนะครับ สามารถใช้ของ GIVI ITALY ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น M5 M7 E251 ตัวนี้เป็นรังผึ้ง E251 ตรงรุ่นแบบนี้เลยดูด้านล่างครับนิดนึงครับพี่ ดูด้านล่างนิดนึงนี่ฮะ วิธีการยึดไม่ต้องใช้เหล็กปีกนกหนีบ นะครับ สามารถที่จะยึดกับรู ตรงๆอย่างนี้ได้เลย เท่ๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วลูกค้ามีปี๊บอลูมิเนียมของ GIVI เป็น 58 ลิตรอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราอยากที่จะให้ดูว่าเซตที่มันเข้าชุดเนี่ย ตัวนี้เป็นปี๊บอลูมิเนียม 46 ลิตรนะครับ GIVI Dolomiti 46 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบนะครับ ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยนะครับ ทรง 46 ก็จะออกแนวสูง นะครับ มุดได้ปกติเลยนี่ ถ้าเราเอาตัวปี๊บเดี๋ยวดูปี๊บด้านในก่อนแล้วกันนะครับไขกุญแจปลดล็อกตัวนี้นะฮะ เปิดสลักครับ แล้วก็เปิดฝา นี่นะครับ หมวกกันน็อก1ใบใส่ได้ แล้วก็มีพื้นที่ประมาณหนึ่ง ตัวปี๊บเนี่ยนะครับโดโลมิติเขาก็จะมีลูกเล่นเรื่องของ cargo ข้างบนนะครับ เป็นเขาเรียกอะไร เป็น cargo rack นะครับ ตรงรุ่นของโดโลมิติ มีเน็ต มีตาข่งตาข่ายสั่งได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะพิงติดตั้ง 2 ชิ้นแบบนี้ ตัวเบาะพิงของปี๊บ GIVI เนี่ยไม่ต้องเจาะนะครับ ใช้เป็นกาว2หน้า 3M ที่เขาให้มาติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ กรณีที่เราถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับ ก็ไขกุญแจดอกเดียวกันนี่แหละตำแหน่งเดียวกัน ปุ่มด้านล่างครับ ใช้ฝ่ามือกดปึ๊บ ยกขึ้นครับ แล้วดึงถอยหลังพี่เก่ง ถาดล็อก E251 ใส่แล้วก็จะประมาณนี้เวลาที่เราไม่ได้เดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึง ดูด้านข้างนิดนึงครับเนี่ย ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีปี๊บนะครับถาดล็อกสามารถที่จะวางกระเป๋ากันน้ำ ได้แบบนี้เลย ลองเอาปี๊บ58มาวาง ตัวนี้เป็นตัวปี๊บ GIVI 58 ลิตรติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยใส่หมวกกันน็อกได้2ใบ นี่ครับ วางนะครับก็เอาตัวชุดล็อก นะครับเดือยสลักชุดล็อกเนี่ยให้มันเข้ากับเดือยสลัก นี่คู่นี้ปึ๊บ เข้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดตัวปี๊บลงได้เลยปึ๊บ นี่ฮะให้เขาเข้าล็อกเท่านี้เลยแล้วก็ออกเดินทางได้ดูด้านหลังนิดนึง ไป นี่ฮะมิติของปี๊บ58 ลิตรนะครับติดตั้งแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เกินแฮนด์นะครับถ้าดูในมุมมิติสูงๆนะครับยังไม่เกินแฮนด์ ดูด้านหน้าหน่อยครับ ด้านหน้าหน่อย นี่เลย เจิบ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ โอเค ถ้าเราเทียบ ระหว่างความกว้างนะครับของ58 ลิตร กับ46 ลิตรดูด้านหน้าดูด้านหน้าครับพี่ไกด์ แต่ประมาณนี้ ความกว้างที่แตกต่างกัน ดูความสูงครับ ดูความสูง จะเห็นว่า46 ลิตรเนี่ยเขาสูงกว่า ตัว58นะครับเพราะว่าให้แนวสูง ที่ตัวฝาจะสูงกว่าฝาของปี๊บ58เห็นไหม นะครับแต่ความแคบนี่จะพอๆกัน เนี่ยพอๆกัน โอเคแล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกกันเลยทีเดียวนะครับสนนราคานะครับชุดแหลกถาดล็อกเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ราคาปี๊บ58รวมไปถึงปี๊บโดโลมิติ46 ลิตรด้วยนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ